หม้อเริ่มเดือดแล้ว ยายก็สิเอาเครื่องใส่ น้ำปลาใส่กะเอา น้ำปลาร้าใส่กะเอา ใส่อย่างละนิดละหน่อยก่อน ปลาร้าสองอย่างเลย นี่ใส่หลายจักหน่อย มันนัวเด้ รสดีเบิดพอดี เอาน้ำมันร้อนแล้วลวกเอาโลด ใส่ส่ำนี้ก่อน ผงปรุงรสใส่ก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย จักมืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้ฝนตกเด้ตอนเช้ามัน มืดเนาะ กล้อง เป็นนำกล้องบ่ บ่ได้เซ็ตหน้ากล้อง ยายก็สิใส่เครื่องปรุง โอ้ โอ้ย แกล้งภาพบ่ดีปานใดวะ ซิมก่อนพี่น้อง เกลือก็ใส่เล็กน้อย โอ้ย หาหม่องตั้งกล้องก่อนพี่น้องจ้า ฝนก็ตก อากาศก็มืด โอ้ย บ่เข้าท่าเลยวะ บุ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  ผงปรุงรสลงจักหน่อยก่อน ลูกโดดใส่เรียบร้อย ข้าวเบียร์ใส่เรียบร้อย อั่วรั่ว หน่อไม้ต้มแบบทุบเอาพี่น้อง ใส่ผักชะอมลงไป ชะอมลงก่อน ผักอีตู่ตามหลัง บ่มีเห็ดดอกพี่น้อง ฝนตกไปร้านค้าก็บ่ได้ ว่าสิไปซื้อเห็ดไปเก็บก็บ่มี ฝนตกอยู่แต่ว่าหั้นบ่เกิด เห็ดบ่เกิด นี่แหละจ้า ชีวิตอีสานบ้านๆ มีหยังก็กินไป ดีแน่บ่ดีแน่พี่น้อง ใส่บุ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  โอ้ย มีแต่ควันเนาะ ไอหม้อนี่แล้ว